กระผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งถ้าแก๊งหมีของพวกเราหลับทุกตัวเราจะสามารถหลบออกจากห้องโดยที่ทำให้หมาไม่ตื่นได้หรือเปล่าในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแข่งกันเอาชีวิตรอดออกจากห้องนอนของแก๊งหมีกันใครจะสามารถออกได้เป็นคนแรกระหว่างอูจุนบอสลาไปลุยกันเลยโอเคก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอากงอาม่าอามงอาหมวยก็หล่อคนสวยทั่วทิศแดนไทยนะครับทุกคน
แม่
อะไรวะ
เอาวันนี้เดี๋ยวพาน้องๆมาออกกำลังกายกันนิดนึงนะ หนูหนูมาเที่ยวเหรอครับคนเราป๊าป๊าครับโอ้โอ้มา โอ้มา
อือโอ้ย
มา
ไปไปไป
หนู
แม่คะดอกไม้มาให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกเก่งจังเลยนะ อืมอ่ะคืนไปกันนะคะ
อ้าวฟังแล้วไหมคะ
เออเยอะนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกล้องเฉยๆก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนมาดูหน้าของกังฟูครับอัปเดตนิดนึงของกังฟูฝั่งนี้ยังหล่ออยู่นะยังปกติอ่าครับห่วงเล่นห่วงเล่นมานี่ก่อนแต่ด้านนี้ครับทุกคนดู
โอ้โห
โหดปะดูปะ
เออ
เขาไปก่อกวนกันอะไรไม่รู้แล้วโดนน้องสันงับนะเป็นแผลนะแต่ว่าแผลไม่ลึกมากนะครับน่าจะกลับมาเป็นปกติได้นะ
<laughs> แล้วที่เราพาหมามาวิ่งเล่นนะพี่มันคือแผนการของพวกเรา
ไม่มันเป็นแผนกันนิดหน่อยเพราะว่าเวลาอยู่ในห้องนอนอ่ะมันนอนหลับยากก็อาจจะต้องทำให้หมาเหนื่อยนิดนึง
แพ้สูงหรือเราแม่
เจ้าเป็นคนคิดไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอโอ้ยแย่จัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วแต่ว่าแล้วมันแล้วแล้ว ว้าวทุกคนช้างขี้ช้างขี้ โอ้ยช้าง
หมดแรงแล้ว
มันหมดแรงกันหมดแล้ว
ใช่
เรากลับไปอาบน้ำมันแล้วก็ส่งมันเข้านอนกัน
เออ
สบายเลยนะน้องๆกังฟู กังฟูกลับบ้านไหมลูกมากลับบ้านมาป๊าป๊าอุ้มน้ำหนักหนูขึ้นกี่โลคะคนเหรอ
ค่ะ
นี่ห้าโลเหรอสาม
สองหนึ่งไปเลย
เอ้ยก็ก็
ว่าเจ็บเอา
ไม่เจ็บไม่เจ็บไป
ไปไปเลย
กังฟูกลับบ้านกัน
กลับบ้านครับผมเหนื่อยยังครับผม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
โอ้โหผมก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
โอ้ ไปไป หอมไหม
เต็มหน้าเลย
เมื่อกี้เพิ่งไปชี้มาด้วยนะได้ข่าว ว้าย
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามีหัวใจกันคนละสามดวงแล้วนะครับจำกติกาได้หรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเราจะออกมานะครับแล้วทำให้หมาตื่นหัวใจทุกคนจะหายไปคนละดวงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราออกมาเนี่ยจะต้องเงียบที่สุดเงียบที่สุดนะแล้วใครออกมาได้ก่อนเท่ากับชนะ
ผมเบากว่าแน่นอนเบเบ้
ฟังปูที่นอนกันก่อนนะเรื่องๆค่ะ เอ
เฮ้ยอย่าแย่งที่นอนนะ
อ ไหนไหนแก๊งหมีจะมานอนกับป๊าป๊าวันนี้อ่ะคนไหน คนไหนบ้างคะ
เฮ้ยกังฟูกังฟูขึ้นมาเลย
นี่ก็คือที่นอนของแก๊งหมีของพวกเราในวันนี้นะครับ แล้วของเราด้วยนะใครฉี่อ่ะมาตีเลยอาฟง
อุ้ยอุ้ยโดนดุแน่เลย
เนี่ยมันฉี่
โอ้ยเรียบร้อย
อาฟูไม่เอาไม่ฉี่ตามนะลูก
โอ้โห ผมใช่ไหม ผมฉี่ใช่ไหม
ไม่มีพิรุธเลยว่ะ
ไม่มีพิรุธเลยครับทุกคนฟันฉี่หรือเปล่าครับ ใช่ไหม
เออ
ฟูฉี่หรือเปล่าใครฉี่
น้องฟูฉี่เปล่า
ใครฉี่ ใครฉี่ โอ้โห ไม่มีเออไม่มีพิรุธเลยครับ บ้านทำไมอ้วนจังเลย บ้านขนาดเสื้อตัวใหญ่นะครับทุกคนโอ้โหเป็นแหนมต้มจิ๋วเลย
เอาบอสใส่ผิดด้าน
อ้าว
มาเป็นจะใส่เสื้อไหมครับ อู้ใส่เหรองั้นเรียกป๊าป๊าครับก่อน ป๊าป๊า
จะได้ใส่เป็นเสื้อ
พูดให้มันเป็นภาษาสิครับลูกเวลาพูดอะครับป๊าป๊าสอนอะ โอ้ย วันนี้ก็พูดกันไม่รู้เรื่องหรอก ภูครับภูง่วงอย่างขาวันนี้ภูเหนื่อยไหม ภูไปเที่ยวมาเยอะแยะครับไปเล่นเหนื่อยนอนนอนลูกนอนนอน
นอนด้วยกันเรียงกัน
แก๊ง แก๊งหมีนอนไหมอ่ะหนูง่วงหรือเปล่าหนูไม่ง่วงเหรอหนูไม่ง่วงหนูไม่ได้ก็นอน ไอเนี่ยมันหลับยากสุดเลยเนี่ยมาเฟียเนี่ยอะกึกกึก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 
ดูดูดูพลังมันยังเหลือเล่นทั้งวันน่ะ
ถ้าทุกคนเป็นหมาทุกคนจะง่วงไหมครับ กังกึงเกาเงางิงงิงกิงปอรองงองงงกิงกิงมันจะหลับไหมเนี่ย
เออพงใกล้หลับแล้ว
ครับ น้องกวาง อาเฉินเจ้าตายหรือยัง เธอจะต้องมีเขา ผมไม่เนียนนะคุณมีแมว
โอ้โอ้โอ้เอาตีนกาตีนกาตีนกา
อินเดียแดงอินเดียแดง ใจของเรา บนโลกใบนี้อะไร
อุ้ย
ทำอะไร
อุ้ยดูอยู่เฉย
อ่ะยิ้มยิ้ม
เย็บหนึ่ง
ไม่อยากเห็น
ไม่เป็นไร จงง่วง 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 ผมกล้าแล้วเว้ยว่ะมันโดนสะกดแล้วมันโดนสะกดแล้ว
ตลกอะไรตลกหน้าพี่เมย์
ทำอะไร
ช็อตช็อต
ป๊าป๊าขา มานั่งกับหนูหน่อยค่ะ มันนี่มันนี่นะ มันนี่นะ
อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไปอุ่นใจใจที่หวังดี
โอ้ยไม่เย็นเลยนะหนาวเลย
ไอขึ้นเลย
เคยเห็นร้านตู้น้ำไหมตู้น้ำร้านสะดวกซื้ออะ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โห
ทำไมมันหนาวขนาดนี้ห้องกังฟูมันเกินไปเนาะ
ในขณะในขณะที่เราหนาวดู
เนอะ
ไม่แต่วันนี้ฝนมันตกไง
กังฟู
ฮะ
ฝนนี้ฝนมันตก
อ๋อ
ไม่เห็นจะหนาวเลย
เอ้า
ไม่หนาวเลยเหรอ
ไม่หนาวเลย
ใช่
หมู
ร้อนมาก
หนาว
นอนแล้วหมูนอนแล้ว หาวแล้วหาวแล้ว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
นะแต่ละคน
เออ นอนแล้ว
นอนได้ด้วยเพลงอะไรอ่ะ
หาวแล้วหาวแล้ว บอสหลับเหรอ
ไม่ไม่
พี่เมย์หลับอีกแล้ว เอาล่ะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมกับบอสเนี่ยจะออกกันไปแล้วก็ชนะเลยนะครับแบบชิวๆนะครับบอสออกหน้าประตูพี่ออกหน้าต่างเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนน้องฟองไปกับป๊าป๊านี่แหละลูก
ผมไปทางง่าย
เพราะว่าเพราะว่าหนูนอนในอ้อมกอดป๊าป๊าไปแล้วลาก่อนนะไอ้ขี้แพ้ บอสช้าๆเลยนะเชื่อพี่พี่เรียนมา ช้าๆแบบช้าๆมากๆบอสไม่ต้องทำอะไรเลยนะนอกจากยืนเฉยๆแผลทำตัวมีพิรุธยืนนิ่งๆเออคือเราต้องห้ามหยุดพูดบอสถ้าเกิดเราหยุดพูดเมื่อไหร่มันจะมีพิรุธทันทีตอนเนี้ยไม่ได้ไม่บอสเบาๆเบาๆเบาๆเบากว่านั้นเดี๋ยวค่อยเดินพร้อมพี่พี่ต้องลุกให้ได้ก่อน
ๆโอเค โอ้โหพี่อู๋ลุกยากอ่ะ
ใช่พี่ลุกยากมาก
ชิวๆเบาๆพี่เบา
โอเคทุกอย่างปกติดีนะครับทุกตัวนอนหมดนะ
ๆหลอนใจคนอ่ะ
บอสเดินไปที่ประตูพี่เดินไปที่หน้าต่างแล้วเราออกเลย
โอเค
เอานะค่อยๆนะแบบช้าๆเดินแบบย่องๆสามสองหนึ่งค่อยๆเดินช้าๆเลย
โอเค
อย่าให้หมาขยับ
รู้สึกเหมือนยกหน
ยกหนอพองหนอ
อย่างหนอ หนอ
หนอ ยาก ยาก บอสพี่เสร็จแล้ว
พี่ผมเตะโดนขาพี่เมย์
เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบจะออกได้ไหมค่อยๆลุกถ้าขยับแรงหมาตื่นตายกันหมดสามคนเข้าใจไหม
อย่า
พูดเลยพูดเลยพูด เออเสียงดังออกมาได้แต่ว่าไม่ต้องดังอะช้าๆทุกอย่างช้าๆเราทำได้เราคือครอบครัว hiend ครอบครัวที่เลี้ยงหมามาแล้วนับไม่ถ้วน ผมฟ้องหลับแล้ว เพี้ยคน เพี้ยคน
คนดังมากเลย
เฮ้ย
ตายเล โอ้โห
ตื่นนะ
โอ้สะบัด
ตื่นแล้ว เพียคน เพียคน
ทำป๊าป๊าตายเลย
หนึ่งดวง ตอนนี้เรากำลังทำให้จิตสุดท้ายของฟันฟ้าแล้วก็กังฟูได้ยินเสียงตึง
จะตึงตึง
ใช่ตึงตึงแล้วเขาจะคุ้นชินกับเสียงนี้จะตึงตึงแล้วเขาก็ค่อยๆหลับแล้วตอนนี้จะตึงตึงจะตึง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 จะตึงตึงจะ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 ตึงตึงตึงนอนนอนลงลุกตึงตึงอ่ะย้อนนอนลงนอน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 ตึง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 จะตึงตึง
ยังยังไม่
ตึงจะตึงตึงใกล้ๆแล้วนะตะตึงตึงโอเคผมจะค่อยๆลุกออกไปตอนนี้ กังฟูหลับยัง ฮะพี่กัด
หลับแล้ว
หลับแล้วเหรอ
ลืมลืมหลับหลับ
หลับหลับลืมลืมแสดงว่าอยู่ในภวังค์
ใช่
จึงจึงจึงจ้อจึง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 จ้อจึงจึงจึงจ้อจึงจึงจ้องจ้องจ้อดองจ้อดองจ้องจึงจึงจึงจ้องจึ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 งจ้อจ้อจึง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 จ้อจ้อจึงจ้อจ้อ จ้อจ้อจ้อจึงจึงจึงจ้อจึงจ้อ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 จึงจึงจึงไปแล้วนะจ๊ะไปแล้ว
เหี้ย ไอ้เหี้ยตากู
จริงจริงจ้อ
เลย
จริงจริงเออเจอเจอจริงสังหารสังหาร
จริงจริงโจโจจริงจริงจริงโจจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่ไปนะผมให้เขาบ้างนะสมานฉันท์นะผมให้ได้นะ เอาดิอ่ะเอาเลย เอาจริงๆเลยอ่ะเอาเอาเลยเนี่ยทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยแบบไม่จำคัญนะครับ คือถ้าเกิดเขาออกไปได้โดยที่ทำให้นั่นไงคือถ้าเกิดเขาออกไปได้โดยที่ทำให้นั่นไงมานี่มาจิ้มคือมานี่มันกลับมาไปไหน ไปไหนปิดประตูจริงๆบอสมานี่บอสมานี่
กูจะรอดอยู่แล้วพี่
จริงๆแล้วพี่ ขอโทษจริงๆพี่เมย์ควรจะไปกับบอสไปทางนั้นแล้วฟันไม่เห็นเว้ย
เมื่อกี้นึกว่ามันเปิด
มามานี่ พี่เมย์ โอ้ยตายสองเลย เออเจ็บไหม อันนี้พี่เมย์จะไปไหมบอกมาก่อนจะได้ไม่โกงเอาชัวร์นะรอบนี้เอางี้ถ้าเกิดบอสกับพี่เมย์ตายคือตายพร้อมกัน
โอ้โห
แล้วคืออุชนะเลยนะเอาไง
เอาดิยังไงผม
เอาดิ
ผมชนะพี่ก็แพ้อะ
เอาดิเอาดิมาดิพี่เงียบแล้วนะพี่พี่ไม่สนนะพี่เงียบอ่ะเดี๋ยวจะว่าพี่โกง
เราเราต้องคุยกันต่อดิเราต้องเดินต่อมาเป็นที่ไง
พี่เงียบแล้ว
จ้า อย่านะอย่าตื่นนะ แล้วมันออกยังไงวะเนี่ย มันออกยังไงวะเนี่ย
ทำยังไงก็ได้ให้หมาไม่ใช่โง่หัวขึ้นมาดู
พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์
ไปกับบอส ถ้าเกิดสมมุติว่าบอสตะเกียเขาไม่ชนกับไอเนี่ยคือพี่เมย์อะรอดแล้วอ่ะคือพี่เมย์ชนะไปแล้วแต่ไอ้บอสอะพาแพ้ ไม่แต่ตอนแรกพี่เมย์พาบอสแพ้หายกัน
เออหายกันยัง
อ๋อดีกันดีกันโอเค
เริ่มเริ่ม ลูกๆงงลูกงงอ๋อโอเคครับมาลูกมา
เอาชนะแล้วที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
อ่ะเปิดประตูให้ลูกๆออกไปก่อนอากาศมันเย็นอ่ะลูกๆออกมาลูกมาอ่ะตื่นแล้วเหรอครับ
อะไร
เป็นไงล่ะ
จริงจริงจริงจ้าจึงจ้าจึง yes จ้า โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ผมก็ชนะนะครับผมจริงๆแล้วผมออกไปเนี่ยคนเดียวผมรอดแน่นอนเมื่อกี้นี้ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันสุดท้ายบ๊ายบายจ้า โอ้ย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย